กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมวิชาดนตรีสากลนะคะ อี พี นี้เราเจอกันเป็น อี พี ที่ เก้า แล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกิจกรรมแรกของเราด้วยการฝึก ear training กันนะคะ นักเรียนฟังแล้วร้องตามนะลูกนะ โซมีมีหนูร้อง ฟังค่ะ มีมีมีโซลาร้องตาม ฟังค่ะ ลาโซลาโซมีร้องตาม ฟังค่ะ มีโซลาโซดูร้องตาม ฟังลูก ดูดูดู ร้องค่ะ ฟังค่ะ โซลาโซลามีร้องตามลูก ฟังนะ มีเรมีเรโดร้องพร้อมกัน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะเราได้ฝึก ear training กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาวอร์มเสียงกันสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆออกเสียงลา ลานะคะ ลาพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ลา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  สอง สาม หายใจพร้อมกัน ลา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  ต่อไป ต่อไปนะคะ เราออกเสียง รู รูนะคะ รูนะ รออูรู รอลิงนะคะ รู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  เต็มตัวลูก สาม สี่ หายใจ รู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  ต่อไปออกเสียงเป็น ลี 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 สอง สาม หายใจ ลี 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 ต่อไปออกเสียงเป็นรัว รัว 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 รอเรือ รอเรือนะคะ รัว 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 พร้อมกัน เพื่อการฝึก ฝึกการออกเสียง นะคะ หนึ่ง สอง สาม รัว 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 อ่า นักเรียนอย่าลืมเอาเทคนิคการวอร์มเสียงนี้นะคะ ไปใช้สำหรับการพัฒนาการขับร้องที่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเราจะไปฝึกขับร้องกันนะคะ เด็กๆเตรียมตัวเลย
อันพระคุณของแม่ยิ่งใหญ่นะ เฝ้าฟูมฟากรักลูกมิห่างหาย เฝ้าพร่ำเตือนพร่ำสอนอยู่มิวาย เพื่อจุดหมายให้ลูกเป็นคนดี แม่จะเหนื่อยเพียงใดไม่เคยบ่น สู้อดทนเพื่อฝึกฝนให้ลูกนี้ มีความรู้สั่งสมพูนทวี เพื่อชีวิตที่ดีของลูกยา จะทดแทนอย่างไรคงไม่หมด ทุกทุกหยดน้ำนมลูกรู้ค่า ให้ชีวิตให้ความคิดให้วิญญา ทั้งนำพาชี้ทางให้ก้าวเดิน พระคุณนี้ใหญ่ยิ่งลูกตระหนัก เป็นความรักที่ลูกจากสรรเสริญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลขออัญเชิญ ความเจริญขอบันดลให้แม่เอ่ย
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้ทบทวนเพลงการขับร้องกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป พบกับกิจกรรมการบรรเลงดนตรีกันนั่นเองนะคะ อี พี ที่แล้วเนี่ยคุณหนุ่ยให้เด็กๆสอบสเกล ไปแล้วถูกไหมคะให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งคลิปสอบสเกลมานะคะนักเรียนบางคนยังไม่ได้ส่งคลิปสอบให้คุณครูนะคะเดี๋ยวเราจะไปทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะไปเล่นเพลงกันอ่าเด็กๆเตรียมตัวเลยนะคะเปิดแอปพลิเคชันทบทวนกันไปด้วยกันนะคะเตรียมตัวเลยค่ะ
สำหรับการฝึกเล่นเครื่องคีย์บอร์ด คุณครูขอแนะนำให้เด็กๆ โหลดแอปพลิเคชัน Perfect Piano มาเล่นกันนะคะ สามารถโหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้เข้าแอปพลิเคชัน Perfect Piano จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้กดไปที่รูปคีย์บอร์ดค่ะ แล้วให้กดรูปสามขีดด้านบนขวานะคะ ถ้าเป็นระบบ Android ให้กดไปที่คีย์ที่มองเห็นให้เป็นเลขแปดค่ะ แต่ถ้าเป็นระบบ iOS ให้กดคีย์ที่ปรากฏบนจอให้เป็นเลขแปดเหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะ เข้าสู่กิจกรรมการบรรเลงดนตรีกันนะคะ เด็กๆเปิดแอปพลิเคชันแล้ววางมือพร้อมครูหนุ่ยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่การทบทวนสเกล G กัน หลังจาก อี พี ที่แล้วที่ครูหนุ่ยให้เด็กๆส่งคลิปตอบมา นักเรียนหลายคนยังยังไม่เข้าใจสเกล G นะคะ หลายๆคนยังส่งสเกล C มาให้ครูหนุ่ยอยู่นะลูกนะ เราขึ้นเป็นพี่ประถมห้าแล้วนักเรียนเล่นอีกหนึ่งสเกลนะคะ คือสเกล G ที่เริ่มต้นที่ซอนค่ะ วางมือที่ซอน ซอน octave ที่สามนะคะ ซอน ลา ที โด เร มี ฟา ฟา เรากดฟา sharp ก็คือลิ่มสีดำนั่นเอง เล่นพร้อมกันทบทวนพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซอน นิ้วชี้ ลา นิ้วกลาง มี นิ้วที นิ้วโป้งย้ายมา โด นิ้วชี้ค่ะ เร มีนิ้วกลาง มี ฟา sharp ค่ะ ฟา sharp ลิ่มสีดำลิ่มนี้นะ แล้วก็จบที่ซอน นี่คือสเกล G นะคะ ไล่กลับลูก นิ้วนางฟา มีนิ้วกลาง เร นิ้วชี้ โด นิ้วโป้ง นิ้วกลางไขว้มาที่ที ลา นิ้วชี้ และซอนนิ้วโป้ง อ่า อีกหนึ่งรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะลูก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ สาม อ่า มือขวา มือขวาเราทบทวนไปแล้ว ทีนี้นักเรียนวางมือซ้ายที่คอร์ด G คอร์ด G นะคะ วางที่ซอน octave ที่สอง ใครที่เด็กๆคนไหนที่ใช้คีย์บอร์ดฝึกนะคะ นักเรียนวางสองมือได้เลยนะ ส่วนเด็กๆคนไหนฝึกกับแอปพลิเคชัน Perfect Piano นักเรียนวางมือขวามือเดียวพอนะคะ อ่า คอร์ด G ใช้นิ้วก้อย นิ้วกลาง และนิ้วโป้งนะคะ ซอน ที เร กดพร้อมโน้ตตัวซอนนะคะ เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม คอร์ด G พร้อมซอน ซอน ลา ที โด นิ้วโป้ง โด เร มี ฟา sharp ค่ะ และกดซอนพร้อมคอร์ดอีกที ต่อไปไล่กลับลูกฟา ฟา sharp นะคะ มีนิ้วกลาง เร โด นิ้วกลางย้ายมาค่ะ ที่ที ที ลา คอร์ด G พร้อมซอนใหม่ แค่นี้เองอีกหนึ่งรอบนะคะหนึ่งสองสามคอร์ด G พร้อมซอนยกกดหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าลงคอร์ดด้วยห้าสี่ค่ะสี่สามสองหนึ่งสามสองหนึ่ง อีกหนึ่งรอบนะคะพร้อมกันหนึ่งสองสามเริ่ม หนึ่ง สองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่นิ้วนางสี่สามสองหนึ่งสามสองหนึ่ง อ่าเดี๋ยวเรามาเล่นพร้อมจังหวะกันนะคะ เตรียมตัวเลยลูก พร้อมกันหนึ่งสองสามไปกดหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่สามสองหนึ่งสามสองหนึ่งอีกรอบค่ะสามสี่ป้ายหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่สามสองหนึ่งสามสองอีกรอบค่ะสามสี่เริ่มหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่สามสองหนึ่งสามสองหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะเต็มตัวนับหนึ่งสองสามเริ่มกดหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่สามสองหนึ่งสามสองหนึ่งอีกรอบค่ะสามสี่ป้ายหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่สามสองหนึ่งสามสอง อ่าพอได้ไหมลูก อ่าอย่าลืมนะคะเด็กๆคนไหนยังไม่สอบยังไม่ส่งคลิปสอบสเกล G เด็กๆส่งมาทยอยส่งมานะลูกนะสอบสเกล G สิบคะแนนนะคะอ่าเดี๋ยวเราไป ทบทวนเพลง Pink Panther กันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนเพลง Pink Panther กันนะคะนักเรียนวางมือที่ ออกเทปที่สามได้เลยค่ะ ท่อนแรกห้องที่เจ็ดนะคะร้องว่ารีมีฟีซอนรีรีนิ้วชี้นะคะรีหรือเร sharp นะคะรีมีฟีนิ้วชี้เหมือนเดิมค่ะ อ่ารีมีฟีซอนโดทีอีกรอบนะคะหนึ่งสองสามรีมีฟีซอนโดที อ่าต่อไปร้องว่าซอนทีมีซอนทีเทนะคะมีมีนิ้วโป้งลูกมีซอนทีนิ้วนาง เทก็คือทีแฟตนะคะทีแฟตกดที่ริมดำริมที่สามนะคะทีเท เด็กๆลูกเวลานักเรียน ฝึกฝนหรือซ้อมในแอปพลิเคชันนะคะนักเรียนวางมือให้ถูกนะลูกสมมุติว่าอย่างเรรีคุณหนุ่ยให้ใช้นิ้วชี้นักเรียนก็ต้องใช้นิ้วชี้เพราะว่า pattern นิ้วแบบเนี้ยถ้านักเรียนวางนิ้วผิดแต่เล่นโน้ตถูกคุณหนุ่ยก็หักคะแนนนะคะเวลาสอบอ่าอีกหนึ่งรอบนะลูกนะรีมีฟีซอนใหม่นะคะหนึ่งสองสามนิ้วชี้ก่อนรีมีฟีนิ้วชี้อีกรอบฟีซอนรีใหม่รีมีฟีซอน โดนิ้วก้อยโดทีมีซอนค่ะมีซอนทีเททีนิ้วนางกับนิ้วกลางนะคะทีเท ได้ไหมลูก อีกหนึ่งรอบนะคะ เล่นให้มันกระชับขึ้นกว่านี้ พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม รีมีฟีซอน รีไม รีมีฟีซอน โดทีมีซอน ทีเท อ่า พอได้ไหมเอ่ย ต่ออีกนิดนึงนะคะ ห้องต่อไปร้องว่า ลาซอนมีริ ลาซอนมีเรมี อ่า ลานิ้วนาง ลาซอนนิ้วกลาง มีนิ้วชี้ มีเรมี อ่า ลาซอนมีเรมีใหม่อีกรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม ลาซอนมีเรมี ลาซอนมีเรมีใหม่ลูก หนึ่ง สอง สาม ลาซอนมีเรมี ทีนี้เล่นให้กระชับขึ้น หนึ่ง สอง สาม ลาซอนมีเรมี อีกรอบค่ะ หนึ่ง สอง สาม ลาซอนมีเรมี พร้อมกันนะคะ หนึ่ง ตั้งแต่แรกเลย หนึ่ง สอง สาม เรมีฟีซอน รีไม รีมีฟีซอนโดที มีซอน ทีเท สอง สาม ไป ลาซอนมีเรมี อ่า ต่อไป ห้องต่อไปคือห้องที่มีปัทุนหนึ่ง ห้องที่มีปัทุนหนึ่งร้องว่ารีมีฟีซอนเหมือนเดิม รีมีฟีซอนค่ะ รีไม ฟีซอน โดที ซอน ซอนทีค่ะ นิ้วโป้งย้ายมาซอน มีเม เอื้อมมาออกเทปที่สี่ มีออกเทปที่สี่นะคะ มีเมก็คือมีแฟตค่ะ อ่า พอได้ไหมเอ่ย อีกรอบหนึ่งนะคะ ห้องปัดทุนหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม รีมีฟีซอน รีไม รีมีฟีซอน โดที ซอนที มีเม อ่า อีกหนึ่งรอบค่ะ หนึ่ง สอง สาม รีมีฟีซอน รีไม รีมีฟีซอน โดที มีซอนที มีเม อ่า ทีนี้เราจะเล่นตั้งแต่ห้องที่เจ็ดเลยนะ นักเรียนตั้งใจดีๆนะคะ พร้อมกันนะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม รีมีฟีซอน รีไม ฟีซอน โดที มีซอน ทีเท สอง สาม ลา ลาซอนมีเรมี ปัทุนหนึ่ง สาม สี่ รีมี ฟีซอนค่ะ รีไม ฟีซอน โดที ซอนที มีเม อ่า เราเล่นถึงท่อนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นพร้อมเพลงกันนะคะ เตรียมตัวเลยลูก
เรมี ฟีซอน รีมีฟีซอนโดทีมีซอนทีเท ลาซอนมีเรมี เรมี ฟีซอล เรมีฟีซอลโดทีซอลที
รอบ
เรมี ฟีซอล เรมีฟีซอลโดทีมีซอลทีเท ลาซอลทีมี เรมี ฟีซอล เรมีฟีซอลโดทีซอลที
อีกรอบ
เรมี ฟีซอล เรมีฟีซอลโดทีมีซอลทีเท ลาซอลทีมี เรมี ฟีซอล เรมีฟีซอลโดทีซอลที
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราเล่นจนถึงห้องที่ สิบห้า ใช่ไหมลูก ห้องที่มีประทุนอะไรคะ ประทุนหนึ่งถูกไหมคะ แล้วเราก็จะเจอเครื่องหมายย้อนถูกไหมคะ หมายความว่าให้เราย้อนกลับไปเล่นห้องที่เจ็ดเหมือนเดิมเลยลูก อ่า ห้องที่เจ็ดเราเล่นเหมือนเดิมนะคะ รีมีฟีซอนเหมือนเดิมนะลูกนะ วางมือเลยค่ะ รีมีฟีซอนค่ะ รีอีกรอบลูก รีมีฟีซอน โดที มีซอน ทีเท ลาโซมีเรมีเหมือนเดิมเลย อ่า ต่อไปลาโซมีเรมีเนี่ยมันจะเป็นห้องที่สิบเอ็ดนะคะ แล้วห้องถัดไปจะเป็นประทุนหนึ่งถูกไหม เราไม่เล่นประทุนหนึ่งลูกรอบที่สอง เรากระโดดไปเล่นประทุนสอง นักเรียนดูห้องที่มีประทุนสองค่ะ บรรทัดที่เท่าไหร่เอ่ย อ่า ดูลูกศรได้เลยลูก อ่า ประทุนสองนะคะ ร้องว่า มิเรทีลาซอนมี เอาเท่านี้ก่อน มิเรทีลาซอนมี อ่า เอาเท่านี้นะคะ มิเรทีลาซอนมี เราเล่นยังไง เราเอา เราจบที่ทิลาทิลาซอ อ่า ซอนมีเรมี ถูกไหมคะ แล้วนักเรียนกระโดดมาที่มี ออกเทปที่สี่ค่ะ มี มีใช้นิ้วก้อย มิ เรใช้นิ้วนางค่ะ เรทีนิ้วกลาง ลาซอนค่ะ ลาซอนนิ้วชี้กับนิ้วโป้ง แล้วก็จบที่มี อีกรอบหนึ่งนะคะ มิเรทีลาซอนมี อีกรอบค่ะ หนึ่ง สอง สาม มิเรทีลาซอนมี ได้ไหมคะ อีกรอบหนึ่งนะ อันนี้ห้องที่มีประทุนสองนะคะ ห้องที่สิบหกนะคะ พร้อมกันอีกรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม มิเรทีลาซอนมี ห้องที่สิบหกห้องเดียวนะ กลับไปที่เดิมค่ะ มิเรทีนะ หนึ่ง สอง สาม มิเรทีลาซอนมี อ่า อีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมเพลงกัน อ่า อีกหนึ่งรอบนะ มีใหม่นะ มิเรทีลาซอนมี อ่า เดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมเพลงเลยค่ะ อีกรอบหนึ่ง มีเรที อีกรอบค่ะ อีกที อีกรอบค่ะ อีกทีหนึ่ง อีกรอบ รอบสุดท้าย ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้ไปพบกับกิจกรรมต่างๆของวิชาดนตรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการขับร้อง การบรรเลงดนตรีนะคะ ท้ายคลิปครูหนุ่ยจะไม่ฝากใบงานนะคะ เพราะว่าครูหนุ่ยสั่งให้เด็กๆทำใบงานตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งจนถึง อี พี ที่แปด มีเด็กๆหลายคนทำงานไม่ทัน เพราะฉะนั้น อี พี ที่เก้าเนี่ยครูหนุ่ยจะให้เด็กๆเคลียร์ใบงานส่งนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ อี พี แรก เรามีใบงานตั้งแต่ อี พี แรก อี พี ที่สอง ครูหนุ่ยไม่ได้สั่งใบงานนะคะ อี พี ที่สาม อี พี ที่สี่ อี พี ที่ห้า หก นะคะ เราจะมีใบงานทั้งหมดห้าใบ แล้วก็ อี พี ที่เจ็ด ครูหนุ่ยให้เด็กๆสอบร้องเพลงถูกไหมคะ นักเรียนบางคนยังไม่ส่งคลิปสอบมาเลยนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเคลียร์ อี พี นี้ให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วก็ อี พี ที่แล้วก็คือ อี พี ที่แปด ครูหนุ่ยให้เด็กๆสอบสเกลนะคะ ส่งคลิปสอบสเกลมา นักเรียนบางคนยังไม่ได้ส่งเลย เพราะฉะนั้น อี พี นี้เนี่ยครูหนุ่ยยังไม่สั่งงานเพิ่ม แต่ให้เด็กๆเคลียร์งานเก่าที่ค้างไว้แล้วกัน โอเคไหมนะคะ แล้วก็ส่งเด็กๆจะส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวครูหนุ่ยก็ได้นะคะ หรือส่งที่ไลน์กลุ่ม แล้วก็แท็กหาครูก็ได้ เพราะบางทีนักเรียนส่งหลายวิชาแล้วครูหนุ่ยหาไม่เจอ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ส่งถ้าไม่ส่งไลน์ส่วนตัวก็ส่งไลน์กลุ่มแล้วแท็ก หรืออันไหนที่เป็นใบงานจะมีอัลบั้มใบงานอยู่แล้ว นักเรียนเอาใส่ในใบงานเลย เพราะว่าครูหนุ่ยเข้าไปดูเกือบทุกวันนะคะ ว่าเด็กๆมีใครอัปเดตในการส่งงานบ้างอ่าแต่ส่วนใหญ่แล้วคลิปสอบร้องเพลงเนี่ยนักเรียนจะส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นถ้าส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวคือเห็นแล้วก็ให้คะแนนแล้ว ส่วนเด็กๆที่ยังไม่ได้ส่งคลิป หรือว่ายังไม่ได้ส่งใบงานชิ้นไหน นักเรียนตามงานด้วยนะลูกอ่า อี พี นี้เราพอกันแค่นี้ก่อน แต่ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะคะ โอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย